ดีดี้พาคุณผู้ชมค่ะไปเยือนจุดเช็คอิน unseen ของโคราชนะคะที่สายบุญเนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆค่ะเพราะว่าสถานที่ที่ดีดี้จะพาคุณผู้ชมไปนะคะมีชื่อว่าผาซ่อนพระว่าแต่ชื่อนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรต้องไปพิสูจน์ด้วยภาพนี้กันเลยค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมชัดเจนด้วยภาพจริงๆนะคะเพราะนี่คือผาซ่อนพระตามชื่อที่ตั้งขึ้นมาจริงๆค่ะไม่ว่ามองไปทิศทางไหนเราก็จะเห็นพระพุทธรูปปางต่างๆถูกซ่อนไว้ในซอกผาแห่งเขาจอมทองหรือที่เขาเรียกกันว่าฟูจิคอนบุรีพิกัดอยู่ที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะความโดดเด่นของสถานที่แห่งนี้อยู่ที่
เอามาจากองค์
มีพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันค่ะ
เอาเอาเป็นพระประจำวันเกิดมาครบเลย
รวมถึงพระพุทธรูปปางต่างๆทั้งเก่าและใหม่ถูกนำมาวางไว้ตามชั้นและซอกหินกระจายทั่วหน้าผานับร้อยร้อยองค์ทำให้ยิ่งสร้างบรรยากาศให้ดูเข้มขลังมากยิ่งขึ้นค่ะ เราไปเจอคุณจำเนียนค่ะคุณจำเนียนเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่จอมทองนี้นะคะเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชมว่าพระพุทธรูปที่เห็นวางเรียงรายบนผาแล้วก็ซอกผา เริ่มต้นมาจากเมื่อประมาณสามปีที่แล้วค่ะมีเจ้าของธุรกิจค้าส่งสินค้าเบ็ดเตล็ดรายหนึ่งนะคะของอำเภอคอนบุรีที่โคราชนี่แหละมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวชมที่เขาจอมทองแห่งนี้แล้วก็ขอให้ตัวเองเนี่ยมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงปรากฏว่าหลังจากขอพรไปก็สมหวังได้รางวัลใหญ่จริงๆนะคะจึงนำพระพุทธรูปประจำวันเกิดทั้งเจ็ดปางขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่หน้าผาแห่งนี้ กระทั่งเมื่อมีคนมาพบแล้วก็มาทราบความเป็นมาก็ต่างพากันมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลและขอโชคขอลาภเมื่อสมหวังนะคะก็จะนำพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้เพิ่มอีกเรื่อยๆนี่แหละค่ะก็กลายเป็นที่มาของพระพุทธรูปนับร้อยองค์กระจายอยู่ตามหน้าผาและเป็นที่มาของการตั้งชื่อผาซ่อนพระเขาจอมทองนะคะหนึ่งในพุทธสถานอันซีนที่สายบุญไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ
เอามาจากองค์
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ